คุณเป็นไรเนี่ย
ก็ผมผิด
เราผิดจอดจอดจอดไม่ดูตัวเองมั่งเลยอ่ะ
นี่คือปัญหาในครอบครัวของฉันเอง
เธออะไรเนี่ยเหวี่ยงอะไรแล้วเหวี่ยงทำไมเนี่ย
อะไร อะไร นี่รถจะไปรับลูกอยู่แล้วทำไมไม่รู้จักล้างเนี่ย
ไปรับลูก
ไปรับลูก
ไม่ไปรับยศไม่ได้ไปรับโล่รับลูก
ก็รู้แล้วแต่เธอรู้ไหมว่ารถมันก็ต้องรักษาไง มันสกปรกมากเลยนะเนี่ย
ลูกนี่ เอาหน้านี่ว่ะ
มันดูไม่สะอาดตาเข้าใจไหม
ขึ้นรถ ขึ้นรถ ไม่ต้องเนี้ยบขนาดนั้นก็ได้
ฉันพาจอยมาเจอกับอันอันครั้งแรกอะนะ
เดี๋ยวมา
นี่คือเด็กที่ว่านอนสอนง่ายบอกอะไรก็เชื่อก็ฟังไปหมด หลายคนนี่ชื่นชมฉันมาเลยว่าอุ้ยฉันเนี่ยดีมาก
เนาะ กลับบ้าน
ไม่
ไม่ท่านขาดคำ
เดี๋ยวพาไปกินขนมไปปะกินขนม
ไม่
ไอ้อันการมายมไปจบ
โอเคตั๋วเครื่องบินญี่ปุ่นปลายปี กดยกเลิกมันกดยกเลิกตรงไหนวะ ถ้ายังไม่รู้กันนะนับ1 ถึง 3ไปละ
แกว่าใครเป็นตัวปัญหาแกลองตัดสินดู
อยากแนะนำผู้หญิงคนหนึ่งให้รู้จัก จะโอเคไหม
ก็ไม่แปลกนะ ก็ตั้งแต่พี่เบลนี่ พี่แมว พี่หมวย พี่แว่น ขนาดเพื่อนหนูยังเป็นพี่เลย ก็ปกติ
แต่คนเนี้ยผมจริงจังมาก ญี่ปุ่นปลายปีเขาจะไปกับหนูด้วย ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
มันชินแล้วอะ
นิดหนึ่งได้ไหม
มันปกติอะ
ไป
เอ้า
หมดแล้วครบรอบแล้ว
เฮ้ย รอด้วยดิ
นาน พี่จอย
อ้าวสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักเนาะ
ลูกกับใครเนี่ย
ความชิบหายมาเยือนกูแล้วโอ้ย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ มันใช่เรื่องที่จะถามแบบนี้เด็กมันจะมีปัญหาเอานะเธอมีปัญหากับผู้หญิงเราอะ อารมณ์ไม่ดีเขาเป็นอย่างนี้แล้วลูกเสียใจทำยังไง
เขาเจ้าชู้อย่างนี้ไง
รถไม่ล้างกันนี่ต้องทะเลาะกันรถสกปรกแล้วมันยังไงล่ะลูกอยู่ได้เลย เธอพาลูกกินอะไร
เธออยากกินอะไรล่ะ
ก็กินของอร่อยๆไงอันอยากกินอะไรลูก
อะไรก็ได้
ปิ้งย่างไหม
ชาบู
ชาบู
ก็ชาบู
เธอขวดน้ำเอาเท้าเขี่ยขวดน้ำหน่อยเดี๋ยวมันตกกิ้งไปข้างหลังโดนลูก เหม็นกินรถอับอะไรนี่ก็อยู่ทุกวันอันเหม็นไหมลูก
เหม็น
นี่มันอยู่คณะเดียวกับฉันหรือเปล่าวะโอ้ยงง
มันก็เป็นเรื่องปกติรถใครใครไม่เหม็นบ้างวะ อันอาทิตย์หน้าไปเชียงใหม่นะลูก
ไปยังไงอะ
ก็นี่ไงขับรถไป
ถ้านั่งเครื่องอะหนูไปนะ แต่ถ้าขับรถหนูขอไม่ไปละกัน แต่กงอะขับแย่ไม่พอนะ ยังใช้เท้าขับเปล่าๆ แล้วก็เอาอะไรเข้ามากินด้วย หนูว่าเวียนหัวจะตายอยู่แล้วเหม็นก็เหม็นหนูจะอ้วก
ช่างมัน
แล้วลูกเขาจะว่ายังไงเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
ฉันก็ดูเป็นคนซกมกสิดูสิดู
ก็อยู่ไม่ได้หรือยังไงรถมันมีผลอะไรอ่ะ
คุณเป็นคนสกปรกขนาดนี้คือฉันอยู่กับคุณไม่ได้แล้วนะ
แล้วสกปรกแล้วอยู่ทำไมอ่ะ ลูกยังอยู่ได้เลยอันอันเคยบ่นสักคำไหม
น้องยังบอกว่าเหม็นเลยเมื่อกี้
เหม็นอะไรล่ะอัน
คุณเป็นคนสกปรกขนาดนี้คือฉันอยู่กับคุณไม่ได้แล้วนะ
แล้วสกปรกแล้วอยู่ทำไมอ่ะ
จอดจอดจอดไม่ดูตัวเองมั่งเลยอ่ะ
เพราะความ
เนี่ยแหละครับ ปัญหาเกิดมาจากเรื่อง รถเหม็นอย่างเดียวเลยเหรอ
หนูกำลังเป็นเด็กมีปัญหา เอาหนูออกไปจากที่นี่
มีอะไรก็เดินหนีตลอด โอ้ย เหนื่อย
อ่ะ จะได้จบไป
ลูกอยู่ไหน
ลูกอยู่ไหน ฮะ
เฮ้ย
อันอันเอาให้รอดนะลูกเริ่มได้ action
น้ำหอมติดรถยนต์จากฮันกี้เฮาส์กลิ่น Four Seasons
เพราะรถคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันเว้ยเพื่อน แต่เราเลือกกลิ่นน้ำหอมที่มีระดับเหมือนกันได้ เบอร์กามอต citrus เพิ่มความสดชื่น ลาเวนเดอร์และจีเรเนียมเพิ่มความละมุนในห้องโดยสาร sandalwood และ amber เพิ่มความหรูหราและอบอุ่นเรียบหรูสะอาดสดชื่น โอ้ยลงคอนเซปต์ที่สำคัญไม่ฉุนดูแพงขึ้นมาทันที
จากฮันกี้เฮาส์เลย
จริงๆแล้ว เมื่อกี้ ที่ใช้อารมณ์อ่ะมันความผิดเราเองแหละ
อืม ไม่ความผิดเราอารมณ์ร้อนเกิน
ไม่ คือถ้าเราไม่ใช่เป็นคนแบบเนี้ยมันก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้เข้าใจปะ เราขอโทษ
เราก็อารมณ์ร้อนเราก็ขอโทษเราก็ขอโทษเราก็ขอโทษเหมือนกันเราก็ขอโทษเหมือนกันที่รัก
เราขอโทษยกมือไหว้เราขอโทษ เราขอโทษจริงๆ เรารักเธอคือเรารักเธอเธอเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจเราก็รักเธอคุณเป็นไรเนี่ย
ผมผิด
เราผิด
ผมมาผิดผมมาใจร้อน
เราใจร้อนอ่ะเราใจร้อนมากกว่า
เรารักเธอเรารักเธอมากกว่า
เราก็รักเธอมากกว่าเหมือนกัน
รักไม่ไหวแล้ว ไม่รัก
เราก็รักเธอ
เพราะบรรยากาศบนรถสำคัญที่สุด น้ำหอมรถยนต์ฮันกี้เฮาส์กลิ่น Four Seasons